เป็นตัวเลือกเลยครับทุกคนเห็นไหมเกียร์นี่เป็นเกียร์ โตโยต้าเนาะลุง
มีคาด
เขาเรียกตัวคาด กับข้าวหรือเปล่าเนาะ ตัวกับข้าวตัวปิ้นนั่นแหละตัวปิ้นข้าวปิ้นยกเครื่อง คูโบต้าใส่เนี่ยเครื่อง8แรงนี่ก็มีแรงใส่ครับทุกคนเครื่องใส่แล้ววิ่งได้เลยนะ โอ้โหผมว่า แล้วก็มาดู นี้อีกคันหนึ่งนะครับนี่เป็น
55,000
55,000 บาทนะครับ สภาพนี้นะครับทุกคน 55,000 ท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับพรรธน์พลคนรากหญ้าตอนนี้อยู่ที่บ้านวังแดงตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมจะพาทุกคนมาดูรถการเกษตรอีกรถอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถคันนี้ผมไม่เคย
สวัสดีครับ
ทำคลิปมาก่อนเลยนะครับรถแบบนี้ผมไม่เคยทำคลิปมาก่อนเลย ผมมาเห็นแล้วผมก็เลยนึกถึงชาวเกษตรกรนะครับที่ จะถ้ามีรถประเภทนี้ไว้แล้วผมบอกได้เลยว่า ถูกใจแน่นอนนะครับชาวเกษตรกรนี่หมายถึงว่าน่าจะเป็น พ่อค้าลานมันนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรถ ประจำการในลานมันแบบนี้นะครับที่เขาใช้ลาก เวลาปิ้นข้าวปิ้นมันอยู่ในลานใหญ่ๆหน่อยนะฮะนี่รถแบบนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดกับลานมันเพราะว่าใช้ยางแบบยางรถเก๋งนะใช้ยางแบบยางรถเก๋งแล้วก็ มีน้ำหนักที่มันเบาไม่ทำให้ ลานปูนเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมา พาทุกคนมาดูนะครับรถคันนี้เป็นรถ อีกทางเลือกนะถ้าใครที่มีลานมันนะครับมีลานมัน
มีร้านเข้า
ในหมู่บ้านในตำบลอย่างเงี้ย ผมขับรถผ่านไปหลายๆที่เลยนะเห็นลานมันเล็กๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเพื่อที่จะรับซื้อมันจากชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงนะ แล้วก็ผมเห็นเขาเอารถไถใหญ่นะเอาไปไถเอาไปกวาดผมว่าตรงนั้นน้ำหนักมันเยอะนะแต่ถ้าได้รถแบบนี้ไปนะครับทุกคนได้ล้อยางแบบนี้เนี่ยล้อยางแบบนี้จะไม่ทำให้ลานมันของท่านเสียนะนี่คันนี้เป็นตัวเลือกเลยครับทุกคนเห็นไหมเกียร์นี่เป็นเกียร์ โตโยต้าเนาะลุง
ครับ
4เกียร์และ5เกียร์นี่แหละเนาะ แล้ว ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ขับเคลื่อนด้วยโซ่ก็คือใช้สเตอร์ใหญ่กับโซ่ครับขับเคลื่อนล้อ ไอ้รถประเภทนี้นะครับก็เหมาะสำหรับ ลานมันนะครับถ้าเอา
มันเข้า
ไปทำลานเขาเรียกว่าเอาไปทำอะไรนะตัวกวาด
ตากเข้าได้คน
ตัวตากข้าวเนาะตัว
มีคาด
เขาเรียกตัวคาด กับข้าวหรือเปล่าเนาะ
กับเข้า
ตัวกับข้าวตัวปิ้นนั่นแหละตัวปิ้นข้าวปิ้นมันสำปะหลังนั่นแหละนะครับก็เนี่ยเอาไปลากผมว่าโอเคเลยฮะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวฮะ นี่เห็นไหม นี่ เอาเครื่องยกเครื่อง คูโบต้าใส่เนี่ยเครื่อง8แรงนี่ก็มีแรงใส่ครับทุกคนนะ8 แรงก็ได้
เครื่องก็มีขาย
10 แรงก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เอาไป ลากหรือว่าจะเอาไปขับรถกินลมชมวิวเล่นๆก็ได้นะ นี่ฮะ มีสองคันนะคันนี้แกไม่ขายนะแค่นี้แกบอกว่าแกจะเอาไว้ขับเล่นๆกินลมกินลมตอนเย็นเล่นๆนะ
นี่ให้เขาดู
นี่ฮะ คันนี้เท่าไหร่นะลุง
ดูแทนได้เงินนะ
หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นถ้วน
หมื่นถ้วนเลยนะหรือ10,000ถ้วนนะครับทุกคน10,000ถ้วนนะนี่ยกเครื่องใส่วิ่งได้เลยนะครับนี่ยกเครื่องใส่แล้ววิ่งได้เลยนะโอ้โหผมว่า เฉพาะแค่เกียร์เนี่ยทุกคนรู้ไหมนะผมว่าน่าจะ 7-8 พันนะ เผลอๆเป็นหมื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่ต่ำกว่า 7-8 พันแหละเกียร์ตัวนี้นะครับแล้วไหนจะเป็นพวกโครงสร้างพวกแชสซีพวกลงพวกล้อ ผมว่าหมื่นหนึ่งนี่ผมว่ายังถูกไปนั่นเนี่ย นะ แต่ไม่เป็นไรครับอยากช่วยเกษตรกร 10,000 บาทครับ 10,000 บาทถ้วนท่านได้สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะที่ 081-040-1757 นะฮะ 081-040-1757 นะ นี่ฮะเห็นอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะครับทุกคน เห็นอย่างนี้มีประโยชน์นะ ยกเครื่องมาใส่สายพานนะ ถอยหลังไปต่อนี่แบบเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยเอาไปต่อทำใช้เหล็กนะใช้เหล็กต่อเป็นที่ กับข้าวนะ กับคือปิ้นข้าวนั่นแหละนะไม่ใช่กับข้าวปิ้นข้าวปิ้น ปิ้นมันสำปะหลังนะในลานมันนะโอ้โหสบายๆเลยนะครับทุกคน เบาดีด้วยนะเพราะว่ารถคันนี้ก็คือเป็นรถที่ ปิ้นข้าวในลานมันมาก่อนนะครับตอนนี้เลิกกิจการไปก็เลยนำมาฝากขายนะถ้าท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็มาดู นี้อีกคันหนึ่งนะครับนี่เป็น รถอีแตนหรือว่ารถไทยแลนด์เพลานี้เป็นเพลาธรรมดานะครับไม่ใช่เพลาลอยนะ เป็นเพลาธรรมดานะครับ มีแต่เฉพาะแชสซีนะครับเอาไปต่อยอดเอาไปต่อยอดได้นะ จะทำเป็น รถอีแตนแบบใส่กระบะก็ได้หรือว่าจะเป็นกระบะเรียบกระบะเหล็กเอาไว้บรรทุกฟางก็ได้นะครับ เอาไปต่อยอดได้เลยนะฮะ พร้อมเครื่องนะครับ พร้อมเครื่องเกียร์นี่น่าจะเป็นเกียร์อะไรนะลุงเนี่ยบิ๊กเอ็มป่ะ เกียร์บิ๊กเอ็มหรือเปล่า
เกียร์ห้าเกียร์นะ
รถ5เกียร์น่าจะเป็นบิ๊กเอ็มนะ เพราะว่ายอดนิยมก็จะใช้รถเกียร์บิ๊กเอ็ม
ไม่ใช่ BU
นี่
BU ห้าเกียร์
โครงนี่เป็นโครงสิงห์พยองนะครับสตาร์ทติดนะครับใช้ได้เลยแหละ นะคันนี้เท่าไหร่ลุง
55,000
55,000 บาทนะครับ สภาพนี้นะครับทุกคน 55,000 บาทสภาพนี้เลยเอาไปต่อยอดเอานะฮะเอาไปต่อยอดเอา จะทำถ้าจะเอาไปต่อเติมหรือว่าจะเอาไปทำอะไรแบบไหนก็ เอาไปได้เลยนะครับ